และแม่ FC เจ้าฝากมาให้ 2,000 FC
ที่แม่เรา มาเลย นี่จะเอาให้
เอามาเลย
เดี๋ยวมา
ยังอีกค่ะมอบบัตรเดียวเลยคำหลา
เอามอบบัดเดียว
ตัวแม่ FC เจ้าฝากมาให้2,000ที่ข่อยไปเอาให้ฮะเด้
มันจัง ในบ้านจังเพิ่นนับให้เพิ่นนับที่ยาก
ป้า พี่น้อง <laughs> วัดทุกคู่ทุกคนเนาะอันนี้เนาะขอความดีใจนำน้องคำหลาลำละครที่
ไม่ใช่เกียร์ตัวนั้นเอง
มี FC เพิ่นมาซอยสั่ง
เกียร์ของอันนั้นตอน เกียร์เนี่ย
ไปหักบ้านนี่โลด
ได้
เอาประธานบ้านเลยครับ
ประธานบ้านแล้วมาทาก่อนทาก่อนทาของแม่ FC ของเพิ่นไผ่มาอีก2,000เหรียญก่อนถาบัตรเดียว
ป้า ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ
เอาไปใช้แหละ
ท้าข่อยยังจกเงินบ่ได้เนาะเงินอยู่น้ำข่อย
ยังมีทาง FC ทางฝั่งไทยทาง
มา คอยสิจกให้พอเท่าสิจกให้มา
<laughs> อันนี้ทั้ง
ป้าคือหลายแถสั่นเด้
อันนี้
อันนี้ของแม่ FC เพิ่นเนาะพี่น้องที่สนับสนุนน้องคำลาอยากสร้างสาพัฒนาอยากไปได้พระเฒ่าเพชรไปยืนข้างคำลานะเจ้านะ ไปอยู่ข้างคำลานะ
ก็อยากอยู่ปันไดนะ
อันนี้เงินจำนวน2,000เหรียญเนาะพี่น้องแล้วก็มานำน้องคำลาเองอีกอะ
2,000 นี่มีอันนั้นเด็กแต่เพิ่นส่งอันนั้นของเอามาให้เฮ็ดห้องน้ำแล้วก็
อันนี้ของแม่เราเนาะ
แม่เราอันต่อ
แม่เล้าแล้วก็เบิดทุกคู่ทุกคนที่เพิ่นแม่ฮักเจ้าเบิดทุกคนนั่นแหละ FC เจ้านั่นแหละ
น้ำมันสิมีรายชื่อ
เอามาเอามา
เอา
อันนี้ของแม่เราขอขอบคุณขอบใจทางผู้หลักผู้ใหญ่และก็พี่น้อง อยู่ทางต่างประเทศทาง USA เนาะที่ให้การสนับสนุนและก็
ต่ำก็ไปอยู่ข้างหน้าแล้ววะไปอยู่ข้างหลัง
เออทางหลังก็ได้แล้ว
ช่วยเหลือ ทางบ้านอำนาจการปกครองบ้านเมืองช่วยพัฒนาสร้างสา
ย้ำคำไม่ในพระเฒ่าเพชร
ให้เจริญก้าวหน้าให้ลูกให้หลาน
โอ้สุดเขากันเนาะ
ก็ขอขอบใจทางการนำและก็พ่อเฒ่าและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านทางในบ้านแน่โดย
รอแล้วลูก
อันนี้ก็ของแม่เราจาก USA เป็นแม่หักทาง USA เพิ่น
อันนี้ เด้อปานี้ผู้ขาสิมาบรรยาย สิได้มอบต่ออีก 1 2 3 4
โอ้นี่
5 6 7
นับให้มันคิวเด้อพ่อใหญ่
8 9 10อันนี้มอบให้
อันเก่าคือเก่า
ทางบ้านเฮ็ดทาง เอา เชิญรับเอา
นับมาปกครอง
นับเอา เอาใช่ โอเค บานี้ 1 2 3 4
ปันพูดกันอยู่นี่โลด
5อันนี้แม่นผู้ขารับเองเข้าศาลาสุขศาลา
สุขศาลาเนาะ
น้ำสุขศาลา
เฮ็ดห้องน้ำสุขศาลา
เย้ตบมือตบมือให้
แม่เรา รวมน้ำพอเฒ่า
ของแม่เล้าอันนี้
หัวน้ำเฒ่า500
เอ้ตบมือให้แน่
บานี้อันนี้ไปลำพันสร้างทางเขาบ้านลำพัน
นับเองนะเพิ่มก็มีตัวนี้
500 ดอลลาร์
เย
เป็นของแม่เล้าคือ้เก่า
FC น้องคำหลาแล้วก็หลายๆคู่หลายคนเนาะ
FC ของนางคำหลา
ตัวนี้อันนะ
เอาคำลาบรรยายต่อ
ตัวนี้ของแม่สู้อยู่ทาง USA เพิ่นเป็นแม่หักลูกอยู่ทางต่างประเทศคือกันเพิ่นซอยประกอบเฮ็ดหนทางเข้าวัด
ประกอบ
หนทางเขาวัดบ้านสกุลเอาสา
บ้านสะทึงเหนือเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต 200
ชมเชยเชิญหลับเอา
และตัวนี้ทางอ้ายอยู่ทาง USA คือกันอ้ายแหล่เราซอยมา100เฮ็ดหนทางเข้าวัดคือกันอยู่ทาง USA คือกันโดย
เอาสมเชย
อันตัวนี้สุดท้าย อันนี้ค่ะของ
คำลา
โดยของลูกของหลานคนบ้านสะขึ้นเหนือเมืองจำพรคือกันกับมีบ่หลายแต่ว่า ก็อยากช่วยสร้างสาพัฒนาบ้านเมืองให้ลูกให้หลานหรือว่าให้ญาติพี่น้องเพราะว่าได้
เดินทางสะดวกสบาย
สะดวกสบาย โดยอันนี้ก็10 ล้านกีบ
อันนี้น้ำใจขอส่วน
10 ล้านเนาะ ชมเชย
ของน้องคำหลาเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้ที่สองตัวเลยบ่
หยุดก่อนเด้อ
ผู้ที่สองตัวเลยก็เลย
อันใส่บ่อันนั้น
เอาให้พรก่อนให้
แหล่
อนุจารย์ให้พรก่อน กล้องยังคือเก่าเด้อกล้องเด้อ
เจ้า
ทางคุณทาง
ก็ขอแสดง
เอา
ความขอบอกขอบใจนำยูทูบเบอร์ทุกช่อง
100เลยเนาะ
อืม
และก็แฟนเพจ FC ที่ให้ความสนับสนุนและก็ช่วยเหลือชาวบ้านสะขึ้นเหนือซึ่งได้สละทรัพย์ส่วนตัวเพื่อส่วนร่วมประกอบให้เป็นทานในมื้อนี้ทั้งผู้ข้าเองก็ในนาม ศิลวัตรประจำบ้านก็ขอตั้งหน้าให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสะขึ้นเหนือ และอำนาจการปกครองขออวยพรชัยมายังบรรดาทาน ที่ได้ประกอบหยาดเหงื่อแรงงาน มาเป็นอานิสงส์ก็คือประโยชน์ส่วนรวมให้แก่ชาวบ้านสะขึ้นเหนือขออวยพรชัย ให้ทุกๆท่านที่ได้มีสื่อมีเสียง ได้มาประกอบในมื้อนี้ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนรส ปรากฏในเมืองคนอย่าถูกจนเงินใส่แพ้สบายหรือสอยนินพ้อยห้อยสังมโนในใจหวังคิดอยากได้หยังก็ขอให้ไหลหลั่งล้นอย่าจนให้ผู้สู่แนว นอนหลับก็ให้สดชื่นนอนตื่นก็ให้สดใสกันตื่นขึ้นมามื้อใหม่ก็ให้พบแต่โชคแต่ลาภหมุนกันมาพร้อมพังอ่างอ่างเกินคือน้ำหนึ่งที่นาทีอายุวันโนสุขังพลังยืน
บ่ทอดอ่านนี่เด้บ่ทอด
สาธุเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะ
เจ้าอ่านรายชื่อพวกอันนั้น
อ่านแล้วชื่อจอเนี่ย
แต่ละคนนี่เด้ รายชื่อที่มาห่วมในเงินนี่
เจ้าก็มีรายชื่อรายนามผู้ประกอบสร้างนี่ก็